ฮ่า ฮ่าฮ่า ฮ่า
เฮ้ยเล่นอะไรอ่ะ
ลองดูฮ่าเชื่อกูเนี่ยอย่างเงี้ย
ไง
แล้วฮ่า
ฮ่า
ฮ่า
ฮ่า อะไรเนี่ยตูดหมึกว่ะ
เฮ้ยมัน
เพื่อนๆเคยเจอคนตูดหมึกแบบไหนบ้างครับ
ฮัลโหลมึงหาไม่เจอเหรอ เก๊อะเป็นเก๊อะเป็นเก๊เก๊กลมๆอะชั้นสามชั้นสามมึงดึงเก๊ออกมาก่อน อันนี้หยิบมาไม่ใช่ มึงทิ้งไปดิ มึงแหย่ไปลึกแหย่แหย่ไปลึกแหย่ไปลึก เจอไหมไม่เจอ ใต้เตียงไหมมึงลองก้มนะ มึงค่อยๆก้มนะ แล้วมึงหันหันมาทางขวาหน่อยนึง เตียงเตียงบ้านกูอะจะได้ใช่ไหมมันสูงไป มึงก็ไม่เห็นมันสูงไป มึงก้มมาอีก มึงมุดอย่างนี้ มุดเลย เออคานเข้าไปคานเข้าไปคานเข้าไป ถึงไหมเห็นไหมเนี่ย เห็นหรือเปล่า
มึงทำท่าอย่างนี้เขาจะเห็นกับมึงเหรอเว้ยตูดหมึกเอ้ย
เฮ้ยเออมึงเวียวคอหากูกันไปเนี่ย
เรามาดูคู่ระหว่างเชลซีกับลิเวอร์พูลคืนนี้ครับ จะเล่นในเวลา สองทุ่มที่อังกฤษก็ตรงกับเมืองไทยเราตีสองนะครับ ถือว่าเป็นซูเปอร์บิ๊กแมตช์เลยทีเดียวครับ เล่นกันที่สแตมฟอร์ดบริดจ์ครับสี่นัดที่ผ่านมานะครับ เชลซีหลังจากที่ชนะใน
เฮ้ยจะสูงไปไหนตูดหมึกอี
ไปป้องเบาๆหน่อยดิอ่านหนังสือไม่รู้เรื่อง
รู้นี่แหละพอดีแล้ว
เฮ้ยเบาอ่านหนังสือไม่รู้เรื่อง
โอเคอะ
เออเบาหูขึ้นเยอะเลย
ดังเท่าเดิมตูดมึก
มึงเป็นอะไรมึงไงวะ
มองหาหูตัวเองเลยไม่ทันนาทีอ่ะ
นี่ตูดมือเอ้ยออกไปข้างนอกไปไปหาข้างนอกมึงอ่ะกูจะขี้ไป
คนขี้ก็มาหาหูในห้องน้ำโอ้ยบ้าเอ้ย
ไอ้เจ๊ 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 สวัสดีมึงถือไม้เลยวะนะ
สโบสโบ
เฮ้ยสโบเหรอ
มันมันคืออะไรวะ มันคือในการ์ตูนวันพีซ
ฮะขึ้นท้ายเอาเหรอ
ใช่
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไอ้บ้าอย่างนี้ไอ้บ้าอย่างนี้
เดี๋ยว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 เอาคนละอันนะแบ่ง สัตว์เจ็บตัวแล้วกู เออเมื่อวานไปพัทยามาเจอพี่ตั้มเขาถามหางด้วยว่าเอ้ยทำไมไม่ยอมมาด้วยกัน
เออแล้วแล้ว
เฮ้ยรู้จักตั้มอ่ะแต่ก่อนไปวิ่งควายด้วยกันที่ชลบุรี
อ๋อที่ชลบุรี
ใช่ใช่เลี้ยงควายเลี้ยงควาย
ไปไปข้างๆบ้านพี่ตั้มแบบพี่หนุ่ยนั่นน่ะบ้านพี่หนุ่ยน่ะ
เออใช่
เจอปะ
เออก็ก็พี่หนุ่ยเพื่อนพี่ตั้มเหมือนกันก็เขาเลี้ยงควายเผือกเออ
นี่นี่
แข่งกัน
ได้มาใหม่ไปเล่นป่ะไอ้สปุนสปินอะไรวะเขาเรียกว่าอะไร
นี่เขาเรียก spinner กูเล่นตั้งแต่ปหนึ่งอ่ะพวกมึงเพิ่งมาหัดฮิตเล่นกันตอนนี้
เมื่อวานเมื่อวานขับรถไปขึ้นทางด่วนเท่าไหร่วะทางด่วนสี่สิบบาท
เส้นเส้นไหน
พระรามเก้าไงที่ขึ้นพระรามเก้า
เก้ารู้สึกจะห้าสิบหรืออะไร
สามสิบบาทวิ่งล้อคลองไปเลย
ทางด่วนล้อคลองได้ไง
ไม่คลองข้างๆไอ้นี่ไงข้างๆไงเนี่ย
เฮ้ยรถเต่าอีก บีดบีดบีด เอ้ารถเต่าอีกรถเต่าอีก รถเต่าอีก อ้าวรถเต่าอีก
เดี๋ยวยิงเหี้ยอย่างหนาเนี่ยไอ้ตูดหมึก
แหม รถเต่าไง
มึงบ้าหรือเปล่าใครเขาสั่งเขาสอนมึงมึงไปเอาความเชื่อผิดๆมาจากไหนไอ้ตูดหมึกมึงหยุดเลยมึงหยุดเลย
เต่ามา
ลงมานี่เลยมึงจะขับอะไรของมึงนักหนา ขับอยู่นั่นแหละไอ้สัตว์มีรถแล้วก็ขับอย่างเลยไอ้เหี้ย
ลืมของ
โอ้ยกลัวโดนยิงหลังเขียวเลยไอ้สัตว์เอ้ย
กูลืมของกูเลยถอย
เฮ้ยนี่กดอะไรนักหนาไม่เร็วขึ้นหรอกมึงบ้าปะเนี่ยไอ้ตูดมึง อ้าวมึงแย่งกูเล่นงี้มึงตายแล้ว
ได้ไหม
กูจ้างแล้วแมนบินวนอยู่แถวเนี้ยเดี๋ยวยิงมึงเลยยิงมึงเลย
เฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพลงแล้วว่าที่มันร้องแบบ
บริษัทกูเองบริษัท
Point Ways Point Sky
ไอ้เหี้ยโคตรยากเลยสัตว์
ที่มันหึมหึมมากหึมหึมซันจิน
เพลงอะไรวะ
ที่มึงขอเนี่ยยากไปไหมไอ้สัตว์โอ้โหไอ้เหี้ย
ได้หึมซันจิน
โอ้โคตรกว้างเลยไอ้สัตว์
ภาษาอะไรวะ
อังกฤษอังกฤษ
อังกฤษ
ที่มึงร้องไม่ใช่อังกฤษไรไอ้สัตว์ภาษาเหี้ยอะไรก็ไม่รู้ไอ้ตูนมึก โอ้โหแล้วใครจะเข้าใจมึงลองคิดดูดิ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบอกทีวีเว้ยบอกทีวีเว้ยเฮ้ยดูดิดูดิเฮ้ยบอกทีวีเว้ยทีวีเว้ย มึงบ้าปะเนี่ยมึงอายเขาไหมเนี่ยไอ้ตูดหมึก
อะไรอะไรพวกทีวีทำไม
บ้าบอ
เป็นยังไงบ้างครับกับสิบพฤติกรรมตูดหมึกของพวกเรา
สิบนาทีครับผมอย่าลืมกด subscribe ด้วยนะ
ถ้าเกิด ชอบใจกดไลค์และกดแชร์นะครับผมกด subscribe ด้วยครับผมเจอกันบ๊ายบาย